ของหรูถูกเอาไปขายแล้ว อึ้งเลย มดดำแฉอีก ดารายืมของ หกสิบสอง ล้าน ล่าสุดถูกเอาไปขายแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้เราอยู่ด้วยกันในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ และดิฉันอยู่ดูแลคุณผู้ชมในคลิปนี้ เรียกว่าเรื่องราวที่เราจะนำมาอัปเดตกันนี้เป็นประเด็นที่คนในวงการบันเทิงและสังคม จับตามองอย่างมากค่ะ สำหรับกรณีของไฮโซสาวเมวาสนาค่ะที่ ถูกดารายืมทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า หกสิบสอง ล้านบาท และยังไม่ได้รับคืนตามเวลาที่กำหนดไว้และตกลงกัน ล่าสุด มดดำคชาภาค่ะ พิธีกรชื่อดังออกมาแฉในรายการแฉ ถึงความคืบหน้าของเรื่องนี้ค่ะว่าเมย์ให้ดารายืมทรัพย์สินมีค่าเพื่อช่วยเหลือปัญหาเป็นการส่วนตัว โดยตกลงให้ยืมเป็นเวลา สิบห้า วัน แต่เมื่อครบกำหนดกลับไม่ได้รับคืน เมื่อข่าวเริ่มแพร่สะพัดมีคนโทรศัพท์เข้ามาแจ้งในรายการว่า พบเห็นดาราคนดังกล่าวนำทรัพย์สินไปขายตามร้านค้าต่างๆ ซึ่งตอนแรกเมย์ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากเห็นใจและต้องการให้เวลาคู่กรณีในการแก้ปัญหา แต่ต่อมาค่ะปรากฏว่าทรัพย์สินบางส่วนได้ถูกนำไปขายจริง ตามร้านค้าต่างๆ มูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยทางร้านค้ารับซื้อไว้ โดยไม่ทราบว่าเป็นทรัพย์สินของใคร เมย์ยังคงมีความหวังว่าจะได้ทรัพย์สินคืน โดยคู่กรณีสัญญาว่าจะนำมาคืนในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แต่ก็มีการต่อรองขอเลื่อนเวลาไปอีก สิบห้า วัน ซึ่งขณะนี้ก็เลยกำหนดเวลาดังกล่าวแล้ว มดดำเปิดเผยว่าไม่ทราบว่าดาราคนดังกล่าวอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ เนื่องจากไม่สามารถติดต่อได้ แต่เมย์ก็ยังคงสามารถติดต่อคู่กรณีได้อยู่ มีกระแสข่าวว่าเมย์เป็นผู้ให้คู่กรณีนำของไปจำนำเอง แต่เมย์ได้ออกมาโพสต์ปฏิเสธเรื่องดังกล่าว เพื่อปกป้องชื่อเสียงของเธอเอง กับเรื่องราวนี้ยังคงเป็นที่สนใจของสังคม และต้องติดตามกันต่อไปว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร